ผมแมงทัพภู ชาแนลนะฮะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เขามุงกันนะฮะ FC มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ มีอะไรเนาะ นั่งกลุ่มใหญ่
ตัวน้อยอ่ะ
อาจจะเอาคันนี้ไปเทิร์น
เอ้ ย
คันนี้เขาให้กี่แสนครับ
เอาคันนี้ไปเทิร์น
สามล้อเอาไปเทิร์นเลย
อ๋อ
ไม่สามล้อเราเอาไว้คลายเครียด
เนาะ
เอาไว้ลากเหมือนเมื่อวาน
เราใครเครียดใช่ไหม เหมือนเมื่อวานเนาะ
เอา เอาไว้ทำเหมือนเมื่อวานนี้
ก็ฮะ
อ๋อ
นายอ่ะเดินมั่งก็ได้นะคะ มันจะได้ออกกำลังกาย
ผมเดินอยู่ครับ เดินอยู่ แต่ว่า
มันแค่ตรงนี้หัดเดินมั่งก็ได้นะคะเดี๋ยวมันจะ
ครับผม
เฮ้ย
ครับ
เป็นมันจะ
ยายสมอนเรียกคำว่าหัดเดินก็ได้
ยืดหยุ่นมาก
ครับผม
นะ
ครับ
หัดเดินมั่งนะคะ
ยายสมนอยากให้พี่นายหัดเดิน
ครับผม เหมือนจะหวังดี
ครับ เอ้าเฮ้ยนี่มันสะเทือนหลายคนนะเนี่ย
หัดเดินบ้างนะ
เดินไงกับตันก็สะเทือนไหมล่ะลูก
ก็ได้นะคะ
สะเทือนอยู่
สะเทือนดิ
สะเทือนหลายคนนะเนี่ย
โอ้สะเทือนหลายคนยายสมอนเอาไปนว่าเดินเดินบ้างก็ดีเนาะ
เดินมั่งก็ดีนะคะ
เออครับผม
เดินมั่งก็ดีนะ
จะได้เดิน
อ๋อแกว่าพี่นายครับแกบอกพี่
เดินบ้างก็ดีนะ
สำหรับคุณแม่ไม่เป็นไรนะใครจะลงก็ลงไปเถอะ
ครับผม
คงคลิปน่ะ เพราะว่าเราไม่ทันโพธิอยู่แล้วล่ะ
ได้ ก็ตามนั้นแหละ ก็ปรึกษากันได้ยังคืมแล้วว่าเราจะเอายังไงดี
เอามาไม่ทันเขาถึงแม้เขาจะเดินเราก็ไม่ทันโพธิแล้ว
เราก็เลย บอกว่าเออถ้างั้น 350,000
งานช่องน้อยเลย
ก็ให้ไฟแนนซ์เขาไปขายให้ไฟแนนซ์ละกัน เออ เราก็ไม่ต้องเอาละกัน คิดว่าไฟแนนซ์น่าจะไม่ซื้อถึงกัน 350,000
เขาไม่ซื้อราคานั้นหรอกครับ
เออเพราะว่าเขาต้องเอาไปปล่อยราคาอีก
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
เขาแค่ประเมินราคาให้เฉยๆ
ความหมาย
เขาประเมินราคาตามที่เขาส่งรูปไปให้
ความหมายคือไฟแนนซ์อ่ะคือเขา
ชั่วคราว
เขาก็กินดอกกับพื้นที่
ให้เราผ่อน คือเขาจัดตามราคารถ แต่คือเราต้องไปผ่อนเขาราคานั้นอ่ะ
นี่แนะนำ
หืม
เอารถกับตันไหม
อ๋อไม่
รถกัปตันเหรอ
บินได้
เป็นไร
บินได้ด้วยเหรอ
บินได้
แต่รถผมยังวิ่งน้อยนะแค่แสนแสนนิดนิดเอง
จริงเหรอ อืม
รถกับตันบินได้ถามเจ้าปอเจ้าก้าวดู
มันบินได้เหรอ
จวด
ได้
เมื่อกี้บินมาแล้วครับจากเต่างอย ไม่อยากจะเชื่อรถบินได้
แบบ ล้อนี่ไม่ต้องติดดินเลย
ล้อพับเลย
ล้อไม่ติดดินอีกต่างหาก
ล้อพับ
พับครึ่งหนึ่ง
มัน มันเหมือนจะติดดินแต่ว่ามันไม่ติดใช่ไหม
ใช่ สนใจเปล่า
พี่นายเชื่อผมไหมรถผมอ่ะผมเคยเอาไปให้ไฟแนนซ์ตีให้
อืม
เขาให้ผมเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
480,000
480,000
480,000แต่ถ้าเราเอาไปให้ที่เต็นท์ ให้เขาซื้อต่อเราเนี่ยเขาจะตีให้เราประมาณ300,000
อืม
300,000นิดๆมันจะต่างกัน
ครับผม
มันจะต่าง
อืม
แต่รถแม่ ที่โตโยต้าชัวร์ประเมินให้
อืม
ได้300,000
ได้300,000
ใช่ มันจะไม่เหมือนกันกับไฟแนนซ์ตีอะนะ
อืม อืม
เพราะคำว่าไฟแนนซ์ตีคือเราจะไปกู้เงินเขาเขาก็อยากจะให้เราเยอะๆตามกำลังของเราอะนะ
อืม
อืม
อ่ะโอเคประมาณนี้เนาะสรุปคือ
ครับผม
ครับซื้อจริงแน่นอน
ซื้อจริง ซื้อจริงแต่ว่า
จะซื้อจริงแต่ว่ามันแพงไป
ให้เขาเหรอ
ก็เลย
โอ้ยใจดี
ดูก่อน
ครับ
ดูก่อน
จะซื้อจริงแต่
พูดให้ถือให้เขา
แต่ว่าราคามันแพงไปไง
ราคามันแพงไป
ผมให้สิทธิ์พี่เคยอยู่ตรงโน้นเขาว่าเอาไหมถ้าเอาก็คือเดือนเมษาจะลงไปเอา
ครับ
เดือนเมษาเพราะว่าเขาก็ยังไม่ปล่อยรถให้เราเพราะว่าเขาต้องได้รถ
แต่มันก็แพงอ่ะ
ป้ายแดงมาก่อนเพราะว่าเขาจะขายรถคันนี้เพื่อไปออกรถป้ายแดงเขาก็จะเก็บไว้ขี่ก่อน
โอเค
ก็เลยดูก่อน
ขอบคุณพี่นายมากๆครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะไป ขึ้นท้ายรถ แม่นายกัน เดี๋ยวเราก็จะไปลากเหมือนเมื่อวานต่อพ่วง แล้วก็มีอีกหนึ่งคอนเทนต์
ทำไมต้องไปลาก
มีกระบะเราก็ต้องพ่วงอีกเพราะว่าคนมันเยอะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ไม่แน่พรุ่งนี้เนาะอาจจะไปดูรถแถวๆนี้แหละที่ย่าหนิงบอกว่าพี่นายจะถูกใจหรือเปล่า
ไปครับพรุ่งนี้ ไปไหมไปดูด้วยกันไหม
เพราะว่า ไปด้วยไปด้วยเพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นสี่ประตูด้วยอีซูซู
โอเค ประตูด้วย ราคาถูกด้วยเนาะ
ครับผมน่าจะเป็น D-Max แหละ
200,000
ถ้าว่าปี2009น่าจะเป็น
ดี
ครับผม
D-Max
แม็กเหรอ
ครับเพราะว่า
ยานิงบอกดีแม็กว่ะ
ย่าหนิงบอกอีซูซูครับ
อีซูซูดีแม็กน่าจะเป็นอีซูซูดีแม็ก
น่าจะเป็นตัวโกซีรีส์ตัวนั้นนะถ้า2009อ่ะโอเคครับผม
โอเคครับพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยไปดู
ขอบคุณทุกการ
นะฮะ
รถกัน
ติดตามรับชมครับ
ประมาณนี้นะ FC ก็คือนะครับนายแอดไนก็จะออกรถใหม่นะ
โอ้ไปงานมาน่ะไม่ จำครับว่าได้พี่น้องเลย
FC
ยังละบัดนี้
นะครับผมเนาะ
ปันยุ่งกันละบอก ไม่
เพราะวันป้ามีนะ
เอาจะได้ก็แล้วแต่ยุ่งกัดแล้วพี่น้องเอ้ย
ยุ่งอีหลีน่ะ
อ่ะขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ
นะฮะ
เดินมั่งก็ได้นะคะ
ครับผมจะเดินครับนี่ครับมีขาครับผมสามารถเดินได้
<chuckles> นะครับก็มาดู
เคยมาเสื่อมสวยจนคำมาก
นี่ครับ ครับผม
โอ้ยร้านเสริมสวยเนาะอันนี้เนาะ
ก็มาดูป้าไทยบ้านนะฮะ
ปอด
ทำเสริมสวยนะ FC
ซื้อรถไม่ด่านะมื้อนั้นน่ะเอาผักบานเจ้านะ
นี่นะครับ
กิโลหนึ่งขีด
เขาถามแล้วว่ามาเฮ็ดหยังเดี๋ยวเขาสิ
กี่บาท
ว่าอันเดียว
แต่ว่ามันแต่ตั้ง
ก่อนนักข่าว
ผิวนาก็จะ
เขาสิบ่แลเอฟ
คีบนะครับนิ้วเท้านะฮะของป้าไทยบ้านนะครับ
ว่า
คือเป็นร้านเสริมสวยภายในตัวนะฮะ
ยินดีต้อนรับบ่มีความลับหยังดอกเป็นคนตรง
มีอันเด็กน้อยมัน
กาฬสินธุ์
เรื่องน้อยงานมา
จ้า
ตอนขับอยู่นี่นะ
อ๋อเหรอ ไปก็ไม่ด่า รองเท้าหมาแล้วกัดขาด
ต่อครับ
เปิดไฟสายเด้อเปิดไฟ
แล้วที่นี่มันต้องเดินทางไกลเนาะโค้งไปโค้ง
เปิดไฟไหม เปิดแฟลชมาปะ ไปบ้าน
เย้ เดี๋ยวเพื่อนจะแต่งตัวงามๆใหม่เด้อ ตอนนี้นาง
เปิดแฟลชนะครับป้าไทยบ้านก็เปิดแฟลชนะ FC
ที่ไปใจละยังตา เข้า
นะครับก็บรรยากาศครึกครื้นนะฮะเนาะตาก็
จ้าโตคนเดียวตัวแรกน้อง
ซื้ออะไรนะซื้อกับข้าวนะครับซื้อถ่านอะไรต่างๆนะฮะ
แล้วก็ตัดขาเย็นยวนอย่าลืมคำมาเย็นยวน ส่วนพระท่านมีเย็นยวนพ่อเอื้อ เออก็เกรงใจเพราะผมบ่เกินเดือนนะสิได้ เขาเอื้อนว่าน ไอ้ว่านเนี่ย ไอ้ว่านเขาขอร้องเขาเรียกให้น้องเขาโทรมาเมื่อเช้า
อืม
แค่เหมาเมื่อวานนี่เขาโทรแล้ว
อาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับเนาะ มันค่ำแล้วนะครับ
ย่างหน่อยกระทาอัน
พี่หนูนาก็ยังทำงานอยู่นะครับ
กันอยู่ที่ตลาดน้อยนะคะ ก็
เเลยฮอดว่าท่านข้ามคืนเขาโทรมาแล้วมาเอามันไป โอ้ยกูบ่เป็นของเล่นนะมันกระดาษได้เงินน่ะมันกระดาษได้เหมามาเดียวนี่
ก็ได้แวะมา
พอท่านไหนฮอดข้ามคืนมันโทรมาแล้ว
ทาย ที่นะคะ
พอบ่แม่นพระอินทร์พระปุเทวดาสิขอไปขอมา
ขอบคุณนะคะทั้ง 55ท่านนะคะ
ไปเอามา ไป
อ้าวหลอดมาแล้วสวัสดีแม่ดา
นั่งคิดเลย
โอ้มันกลัว
สวัสดีนะ
อืม
กว่าล่ำจะแย่งกินของมัน
อืม
เป็นยังไงเนาะ
ก็ตลาดน้อยก็ครึกครื้นนะ
เอา
ดูลูกชายหน่อย
ไม่ต้องทักทายกันเสียงดังเด้อ
อือฮึ
บ่อีกได้
อ่า
เดี๋ยว ลุงนี่นั่น
อืม ครับ ต่อนะครับ
พยานหอดลุงก่อนละ พยานหอดลุง รังแกตะหมาพิการนั่นละ มา กิน ถมดินแม่ ไล่มันหนีแม่เจ้าก็ได้โอ้ยถมดินเลย
<chuckles> นี่นะครับก็บรรยากาศเนาะ
เอาดินมาถม เอาขี้ตมไปถม
ครับนี่นะครับหน้า
ไปตักขี้ตมมาถมถึงกองยิบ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 
องค์ปู่ตลาดน้อยใน FC นะครับ
หนุ่มน้อยมาแล้วนะคะ
อืม พี่ต่อครับ
หนุ่มน้อยแมงครับปู
นะครับครับผม
เป็นยังไง
ครับ สบายดีครับผม
เป็นยังไงบ้านทั้งคุณเป็นยังไง
อ๋อ 80%
ฮะ
80% นะครับ
80% ก็ถือว่าโอเคนะ 80%แล้ว
อะฮะ
ก็ยังคึกคักยังไม่เงียบเหงาเท่าไหร่เนาะ
อืมนะครับ นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
พอดีใส่โซ่มาอย่างเงี้ย
ฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ FC จ๋านะคะโหลดมาแล้วนะคะ
นี่นะครับ นี่
วันนี้แม่ดาก็เพิ่งขึ้นไลฟ์วันนี้ละค่ะนะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
นิสาคุณสวัสดีค่ะไหน
เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม
ไปแล้ว
กดไลก์ กดแชร์ด้วยครับผม
มาเก่งเกิน เดี๋ยวลุงกอล่ำแล้วแยกกัด